หล่อทุกคนนะคะเต้นกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จ้า
ขออนุญาตเรียนเชิญบอสบิ๊กขึ้นฟอร์เลยนะจ๊ะพี่จ๋า
เชิญเลยจ้า
ดนตรีมาเลยจ้า
One two three go
ไป
อ้าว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 
เรียกได้ว่าสนุกสนานกันทั่วหน้าเลยนะจ๊ะพี่จ๋า เยอะ
อ้าวอ้าวอ้าว
อ่ะ โอ้
เอาอีกลูกยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเอวหวาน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 เยอะเยอะเยอะ สนุกสนุกเยอะโอ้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 เอวหวาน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 
เยอะเยอะเยอะ
ไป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 โยกไปโยกไปแล้วไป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 
โอเคสวัสดีคนดูทางบ้านตอนนี้ 6,000 ท่าน ว้าวว้าวว้าว
มาเลยมาเลยมาเลย
เอาอีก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  One two three go เยอะเออเออเออ เออ
มองกล้องนะจ๊ะมองกล้องนะ
เยอะเออ เออเรียกได้ว่าหล่อมากเลยนะจ๊ะ เออ One
โอเค
ค่ะ
พี่อ้ำจ๋าเรียกยอดดูได้ดีมากเลย
เออ
เพราะว่าตอนนี้คนดูเยอะมากค่ะและคิดว่าน่าจะเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะจ๊ะตอนนี้
ใช่เลยจ้ะพี่อุ้ย ยังไงดีจ๊ะต่อไป
โอเคค่ะและก่อนที่เราจะเริ่มการ
ก่อนที่เราจะเริ่มนะจ๊ะอยากจะให้หนุ่มๆขอเสียงให้กับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หน่อยจ้า โอเคค่ะพี่อ้ำจ๋า
และก่อนที่เราจะเริ่มการประมูลนะคะธรรมเนียมของเรายังไม่จบเท่านี้ขออนุญาตเบิกตัว F F F
F
73ค่ะ
ว้า ว จ้า F73 แต่ F73
จ้า F73
จ้า
และในค่ำคืนนี้
ว้าว
ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมาที่ 109 ดื่มค่ะ
ว้าว
เอาเลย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 
ค่ะเรียกได้ว่าปังมากเลยจ้ะ109 ดื่มครั้งที่หนึ่ง109 ดื่มครั้งที่สอง ก็เอาออกมาข้างหน้าเลยจ้ะแล้วขออนุญาต100เอาแบงค์หลัง100
3 2 1ไป
โอ้โห
ลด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 
โยโยโย
ขอบคุณค่ะ
สนุกมาก
โอเคขอบคุณค่ะและขออนุญาตเบิกตัว F ถัดไปได้แก่ F F F 68จ้า
ว้
จ้าตีเล็กลูก
68
68จ้า
และในค่ำคืนนี้ F68 ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมาที่ 111 ดื่ม
ว้าว
เรียกกันว่า
ต้องขอขอบพระคุณจากพี่หมอด้วยก่อนที่เราจะได้จุดพลุในค่ำคืนนี้พี่หมอบอกว่าขอดูเอวหวานหน่อยจ้าเอวหวาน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 
โอ้โห
โอเคและ3 2 1
โอ้ย
ลอดลอด
เลิศ
รอพี่หมอโต๊ะ
และขอ
V7เลยจ้า
จ้าและขออนุญาตไปต่อเลย
จ้า
F ต่อไปขออนุญาตเบิกตัว F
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 F 71ค่ะ
ว้าวอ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 ้าว
โอ้โอ้
และ F71 ในค่ำวันนี้ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมาที่101ค่ะ
ว้าว
100ไว้อย่าหันมาทางนี้แม่ยานโอเค3
จ้า
2
1
ไป
โอ้ โยโยโย
ขอบคุณค่ะและขออนุญาตไปต่อกับ F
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 53จ้า
จ้าน้อง
53จ้า
มาเลยลูก
F 53ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมาที่
T
100ดื่มค่ะ
ว้าว
พี่อุ้ยขา
100 ดื่มจากพี่พีมนะจ๊ะและยังไม่พอแค่นั้นนะจ๊ะ
มีอะไรเพิ่มจากพี่อุ้ย
มีเงินสด 20,000 บาทจากพี่เล็ก
เลิศ
จากพี่เล็กแบนโซ
เย้เย้ ลอดลอด โอเคค่ะแล้วเราจะนับถอยหลังสู่คู่กันที่3 2 1
เย้
ลอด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 
เยอะ
และขออนุญาตไปต่อกับ F
F
F 24
ว้าว24จ้า24
น้องกันลูกน้องกัน
24 F 24ขออนุญาตใช้โปรมาเมาเช่
เช่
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 100ดื่มจ้า
ค่ะ
โอเค และเราจะนับถอยหลังกันที่3โอ้ก่อนเราจะนับถอยหลังขออนุญาตมอบเงินสดก่อนค่ะจาก
และ
ต้องขอขอบคุณพี่เล็กแบนโซมอบให้อีกจำนวน 20,000 บาท
โอเคค่ะ
และยังไม่พอแค่นั้นพี่อ้ำ
จ๋า
ยังมีอีก1 บาทจากพี่พีทด้วยจ้า
โอ้ยลัดลาดแล้วเราจะนับถอยหลังจุดพูที่3 2 1 ว้าว
ว้าว
ขอบคุณค่ะและขออนุญาตไปต่อกับ F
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 39จ้า
จ้าน้องปอนลูก
และ F 39ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมาเช่
เช่
เช่100ดื่มจ้า
เลิศ
คุณฟอร์ดนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังจุดพูกันที่3 2 1 ไป
เออ
เลิศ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 ขอบคุณคุณฟอร์ดจ้าและขออนุญาตไปต่อกันเลยกับ F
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 52จ้า
จ้า
F 52
น้องเลนลูกขึ้นมาเลยลูกมา
คุณเรนนี่นะจ๊ะนอกจากจะใช้โปรเหมาเหมา100ดื่มแล้วยังมีเงินสดอีกจ้าขออนุญาตมอบเงินสดเลยจ้า
สดอีก 20,000 บาทจ้าเป็นคนสวยจ้า
โอ้ ขอบพระคุณค่ะโอเค
สุดจริงๆ
เลิศสุดเลิศสุดและเราจะนับถอยหลังจุดพูที่3
3
2 1
โอ้ยโอ้ยกด แล้วขออนุญาตเรียนเชิญที่โต๊ะวี2เลยจ้ะน้องเลนจ๋า
และเราจะไปกันต่อกับ F F
F
29จ้า
29
น้องดิวลูก
คุณดิวหนุ่มหล่อของเรานะจ๊ะขออนุญาตใช้โปรมาเมาเช่
เท่
เช่
เท่
100ดื่มจ้า
100ดื่ม
ว้าวว้าวว้าวโอเคและขออนุญาตนับถอยหลังจุดพูที่3 2 1ไป
โอ้ปังมากเลยจ้ะพี่จ๋า
ไปต่อกันเลยกับ F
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 99จ้า
ว้าว
คุณก้องอยู่ไหนจ้าคุณก้อง
99จ้า
อ้าว
โอเคจ้าพี่อ้ำจ๋า
แม่99อยู่ไหนคะ
ต่อไปก่อนก็ได้จ้ะ
โอเคค่ะแล้วขอบอกตัว F ต่อไปได้กับ F
จ้า
F 09จ้า
09จ้า
F09 ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมาที่100ดื่มจ้า โอเคแล้วขออนุญาตนับถอยหลังจุดพูที่3
จ้า
2 1ไป เอ้ย ตายแล้วเศษภูมิมาเป็นตาเล็ตนแม่บ้านทนอมมือนี่ และขออนุญาตไปต่อเลยกับ F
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 14ค่ะ
ว้าว
น้องปังปอนจ้ะ พี่ตอบทบอกว่าตัวไม่ได้มานะจ๊ะขออนุญาตให้เป็นตัวเลขมงคลที่
และ14ขออนุญาตใช้โปรเหมาที่114ดื่ม
ว้าว เพิ่มอีกหนึ่งตัวข้างหน้า114นะจ๊ะ
และขออนุญาตนับถอยหลังจุดพูที่3
2 1
ไป
ว้าว
และหมายเลขถัดไปขออนุญาตเบิกตัว F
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 54จ้า
ว้าว
54
ไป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 
One two three go
F 54ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมากับพี่ออยที่100ดื่มค่ะ โอเคและเราจะนับถอยหลังจุดพูกันที่3 2 1ไป
และ อีกหนึ่งหมายเลขนะจ๊ะ
ไปต่ออีกหนึ่งหมายเลขค่ะ
F99 ใช้ F99
ต้องลูก
และโปรเหมาเหมาที่
100ดื่ม
100ดื่มครั้งที่1 100ดื่มครั้งที่2และ100ดื่มครั้งที่3จ้า
และขออนุญาตอีกหนึ่งหมายเลขได้แก่ F
F
F 11คุณอเล็กค่ะ
ว้าว
และคุณอเล็กขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมากับพี่เดือนที่
100ดื่ม
จ้า100ดื่มกับพี่เดือนนะจ๊ะขออนุญาตนับถอยหลังจุดพูที่3 2 1ไป โอ้ย
สุดท้าย
เลิศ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 
สุดท้ายเฮียใส่เกี่ยว โอเค
เลิศมากจ๋า
พี่อ้ำจ๋า เหมาครบหมดหรือยังจ๊ะ
เอาอีก
ขนาดนี้มาบ้างบางจะไปเอาไม้กวาดมากวาดหน้าเวทีแล้ว
ไฟช็อตไฟฟ้าช็อตประมาณอันมาตั้งอันฟังที่สูหัวคือสี่ครับ
พ้นตื่นภูพ้นตื่นภู
ตื่นภูค่ะบอล
พี่อ้ำจ๋าและต้องบอกว่าเหมาวันนี้เยอะมากจริงๆนะจ๊ะ
ต้องเรียกได้ว่าเป็นวันเดือดสุดๆของฟินคลับไปเลยค่ะโอเคค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะจ๊ะและในค่ำคืนนี้ขออนุญาตให้มาม่าฟังที่ยังคงตกใจเสียงพูดจนผมฟูอธิบายวิธีการประมูลดื่มหน่อยจ้า
ได้เลยจ้ะพี่จ๋าสำหรับกฎและกติกาการประมูลดื่มขออนุญาตเริ่มต้นที่2ดื่มจ้ะ1ดื่มของเรานะจ๊ะเพียงแค่250 บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า รักเบอร์ไหนชอบเบอร์ไหนแจ้งมามาตังคนสวยๆหน้าร้านได้เลยหรือคุณลูกค้าออนไลน์พิมพ์ F ตามด้วยเบอร์และจำนวนดื่มที่จะมอบให้น้องมาเลยนะจ๊ะพี่จ๋า
แล้วขออนุญาตฝากในส่วนของบ้านเขียว Official ของเราหน่อยนะคะในส่วนของ สามารถพิมพ์ at sign ค่ะฟินคลับขอนแก่น999เข้ามาได้เลยจ้ะ
จ้ะพี่อ้ำจ๋าขออีกหนึ่งหมายเลขนะจ๊ะ F66 จ้ะ F66 จ้ะ เพิ่งรับโทรศัพท์เมื่อกี้ พี่เกดบอกว่าขออนุญาตเหมาที่
ว้าว
ที่100ดื่ม ว้าว
เอวหวานเอวหวาน
ว้าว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 
หวานมาก
100ดื่มครั้งที่หนึ่ง
จ้ะ
100ดื่มครั้งที่สองและ100ดื่มครั้งที่สาม
มันเลิศมันเลิ
มันเลิศมันเลิศ
ศ และในค่ำคืนนี้นะคะขออนุญาตเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่บ้านนะคะที่ต้องมาเก็บเศษภูให้กับเราในค่ำคืนนี้ด้วย
ใช่แล้ว
และในค่ำคืนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะเริ่มกัน
มามู
มาเลย
จ้า มาเลยมาเลย
จ้ะพี่
เบอร์ไหนดีจ้าพี่พี่จ๋า
ขอเลยนะจ๊ะเบอร์แรกกับ F62 จ้ะ F62 จ้า F62 จ้ะน้องจุดขออนุญาตเปิดมาที่2ดื่มจ้ะ2ดื่มครั้งที่1 2ดื่มครั้งที่2ค่ะและขออนุญาต2ดื่มครั้งที่3ค่ะ
และพี่เดือนมอบให้มาม่าอ้ำอีก3ดื่มจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตประกาศต่อก่อนสักเบอร์จ้ามาม่าจ๋าสายบ้านเขียวเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ขออนุญาตเบิกตัว F38 เลยค่ะ F38 น้องรอย F38 น้องรอยนะจ๊ะบ้านเขียวเพิ่งโทรเข้ามาเมื่อกี้จ้ะขออนุญาต
พูจ้ะพู
จ้ะพูจ้ะ
พี่ขอพูอีกหนึ่งดอกจ้ะ
อย่าบอกนะว่า
พูจ้ะพูจ้ะพูจ้ะ ขออนุญาตเลย
อย่าบอกนะว่า
วันนี้คิดว่าจะโดนเหมากี่ร้อยจ้าน้องลอย
300,000ดื่ม เลยเหรอ
ขออนุญาตเลยแล้วกันนะจ๊ะพี่จ๋าและค่ำคืนนี้ ขออนุญาตใช้เบอร์เหมาที่100ดื่ม จ้าพี่ตกจำจ้าหนึ่ง
และเราขออนุญาตนับถอยหลังจุดพูนะคะที่3 2 1
เรียกได้ว่ามาแรงแต่หักคมมาก
และอีกหนึ่งหมายเลข F36 จ้ะ
36ค่ะ โอ้ยเบิร์ดฟอแล้วเบิร์ดฟอแล้ว
และค่ำคืนนี้
เบิร์ดฟอแล้ว
ขออนุญาตใช้โปรที่100ดื่ม100ดื่มครั้งที่หนึ่ง
จ้า
100ดื่มครั้งที่สอง
จ้า
และ100ดื่มครั้งที่สาม
โอ้
เรียกได้ว่าปังมากเลยนะจ๊ะยังไม่หมดฟอร์นะจ๊ะพี่อุ้ยพี่อ้ำจ๋าตอนนี้ยังเหลืออีกประมาณ40 กว่าคนเลยนะจ๊ะที่จะดูแลคุณลูกค้า
มากโอเคค่ะเดี๋ยวเราดำเนินการต่อในส่วนของการประมูลกันเลยนะจ๊ะพี่จ๋าขออนุญาตไปต่อที่ F 72ค่ะ
F72
จ้าเบนลูก
F72 เปิดมาที่5ดื่มค่ะ5ดื่มครั้งที่1 5ดื่มครั้งที่2และ5ดื่มครั้งที่3ลง V3 จ้า
มาต่อ F44 F44 44จ้า
น้องแท็ก
44พี่เก๋เปิดมาที่4ดื่มจ้า4ดื่มครั้งที่1 4ดื่มครั้งที่2เพิ่มเติมไหมจ้าเพิ่มเติมไหมจ้า4ดื่มแล้วและถ้าไม่มีแล้ว4ดื่มครั้งที่3จ้าไปต่อ F45 จะ F45
ต้นตาลลูก
45 45ออนไลน์เปิดมาที่2ดื่มจ้า2ดื่มครั้งที่1 2ดื่มครั้งที่2
เลิศ
เพิ่มเติมไหมจ้าออนไลน์2ดื่มแล้วนะจ๊ะและถ้าไม่มีแล้ว2ดื่มครั้งที่3จ้ามาต่ออีกหนึ่งเบอร์ F20 F20
จ้าโอซีลูก
20 20ออนไลน์เปิดมาที่10ดื่มจ้า10ดื่มครั้งที่1 10ดื่มครั้งที่2มีใครเพิ่มเติมไหมจ๊ะพี่10ดื่มแล้วอ้าวโอเคและถ้าได้10ดื่มครั้งที่3จ้าขอไปต่ออีกเบอร์ F50 F50
มาเลยลูก
50จ๋าออนไลน์เปิดมาที่5ดื่มจ้า5ดื่มครั้งที่1 5ดื่มครั้งที่2ออนไลน์เพิ่มเติมไหมจ๊ะออนไลน์
เพิ่มไหมจ๊ะพี่จ๋า
เพิ่มเติมไหมจ๊ะยังไงจ๊ะพี่เพิ่มไหมจ๊ะและถ้าไม่มีแล้ว5ดื่มครั้งที่3จ้า
F44 จ้า
44ลงแล้วจ้ะแม่
โอเคค่ะ44ลงแล้วจะโอเคค่ะ
ไปต่อ F66จ้ะ
โฟกัสลงแล้วจ้ะเหมาแล้วจ้ะพี่
69
อัตตางลูกตตาง
69 69เปิดมาที่2ดื่มจ้ะ
เลิศ
2ดื่มครั้งที่1 2ดื่มครั้งที่2ออนไลน์เพิ่มเติมไหมจ๊ะตอนนี้2ดื่มแล้วและถ้าไม่มีแล้ว2ดื่มครั้งที่3จ้าขอยัดไปต่ออีกหนึ่งเบอร์นะจ๊ะ F55 จ้ะ
จ้ะ
55น้องเผา55ตอนนี้อยู่ที่6ดื่มจ้ะ6ดื่มพี่ต่ายครั้งที่1 6ดื่มครั้งที่2ออนไลน์จ๋าเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
เพิ่มไหมจ๊ะพี่จ๋า
ตอนนี้6ดื่มพี่ต่ายนะจ๊ะพี่คิมจ๋าตอนนี้6ดื่มแล้วจ้ะและถ้าไม่เพิ่มแล้ว6ดื่มพี่ต่ายจ้า
ไปต่อกับ F65 จ้า
มาเลยลูก
65 65เปิดมาที่10ดื่มค่ะ
เลิศ
10ดื่มครั้งที่1 10ดื่มครั้งที่2และ10ดื่มครั้งที่3ลงโต๊ะ V3 จ้าไปต่อกับ F18 จ้า 18คุณเอ็กเปิดมาที่10ดื่มเช่นกันค่ะ10ดื่มครั้งที่1 10ดื่มครั้งที่2และ10ดื่มครั้งที่3จ้า เชิญเลยไปต่อกับ
F 34จะ F 34
มาลูกน้อง
34น้องภูมิเปิดมาที่2ดื่มจ้ะ2ดื่มครั้งที่1 2ดื่มครั้งที่2ออนไลน์เพิ่มเติมไหมจ้าออนไลน์
เพิ่มไหมจ้าพี่จ๋า
ออนไลน์เพิ่มเติมไหมจ้าและ4ดื่มจ้า4ดื่มครั้งที่1
จ้า
4ดื่มครั้งที่2และถ้าไม่แล้ว4ดื่มพี่พรจ้า
ไปต่อกับ F12 จ้า
มาลูก
12เปิดออนไลน์มาที่4ดื่มจ้า4ดื่มออนไลน์ครั้งที่1ออนไลน์ว่าไงคะออนไลน์เพิ่มเติมไหมคะพี่ว่าไงคะออนไลน์
เพิ่มไหมจ้าพี่จ๋า
10ดื่มออนไลน์จ้า
ต้องแบบนี้
10 ดื่มครั้งที่1 10ดื่มครั้งที่2ออนไลน์จ๋าตอนนี้10ดื่มแล้วนะจ๊ะพี่ดีเอ็นจ๋าตอนนี้10ดื่มแล้วถ้าพี่จะเพิ่มให้เลยจ้ะตอนนี้ออนไลน์10ดื่มแล้วนะจ๊ะเพิ่มไหมจ๊ะ เพิ่มไหมจ๊ะพี่อ้ำ
เพิ่มไหมครับพี่อุ้ย
เพิ่มไหม
และเอาเลยจ้ะพี่อุ้ยจ๋า
และถ้าไม่เพิ่มแล้ว10ดื่มจะให้คนแรกทันทีนะคะ
จ้า
และ10ดื่มครั้งที่3พี่บากิค่ะ
ไปต่อกับ F100 จ้า
น้องกีตาร์ลูก
100 เปิดออนไลน์มาที่5ดื่มค่ะ5ดื่มออนไลน์ครั้งที่1 5ดื่มออนไลน์ครั้งที่2มีเพิ่มไหมครับพี่อุ้ย เพิ่มไหมจ้าเพิ่มไหมจ้าและขออนุญาต5ดื่มครั้งที่3จ้า
จ้าไปต่ออีกหนึ่งเบอร์ F45 จ้ะ
จ้า
อ๋อ45ลงแล้วใช่ไหมจ๊ะ
จ้า
43จ้ะ43
43
จ้ะมังกร43อะไรเปิดมาที่5ดื่มจ้ะ5ดื่มครั้งที่1 5ดื่มครั้งที่2หล่อขนาดนี้พี่จ๋าเพิ่มให้หน่อยอีกนิดนึงนะพี่อ้ำ
มีเพิ่มไหมจ้าอุ้ยหล่อจริงๆหล่อมาก
ยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะพี่
เพิ่มไหมจ๊ะพี่
ยังไงจ๊ะ
เพิ่มไหมจ๊ะพี่
พี่อ้ำถ้าไม่มีแล้ว5ดื่มครั้งที่3จ้า
แล้วก่อนนี้ไปต่อกับ F63 จ้า63ครับ63เปิดออนไลน์มาที่4ดื่มจ้า
จ้า
4ดื่มออนไลน์ครั้งที่1
จ้า
4ดื่มออนไลน์ครั้งที่2ค่ะ
5ดื่มออนไลน์จ้า
ลอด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 
5ดื่มครั้งที่1 5ดื่มครั้งที่2 5ดื่มพี่กบแล้วนะคะและถ้าเรา5ดื่มครั้งที่3จ้าฝากต่อ F62 จ้ะ
จ้ะลงแล้วจ้ะพี่
ลงแล้วใช่ไหมจ๊ะ07จ้ะ07เปิดมาที่2ดื่มออนไลน์จ้ะ2ดื่มครั้งที่1 2ดื่มครั้งที่2ออนไลน์เพิ่มเติมไหมจ๊ะพี่3ดื่มออนไลน์จ้ะ
เลิศ
3ดื่มชนกันแล้วนะคะ3ดื่มครั้งที่1
จ้ะ
4ดื่มออนไลน์จ้ะ
เลิศ
4ดื่มครั้งที่2 4ดื่มชนกันค่ะ4ดื่มครั้งที่1 4ดื่มครั้งที่2และ5ดื่มพี่โบจ้ะ
ว้าว
5ดื่มครั้งที่1
เอาอีก
5ดื่มครั้งที่2
เอาอีก
และถ้าไม่เพิ่มแล้ว5ดื่มพี่โบจ้า
ไปต่อกับ F31 น้องไม้จ้า F31 เปิดออนไลน์มาที่ 5 ดื่มจ้า 5 ดื่มออนไลน์ครั้งที่ 1 5 ดื่มออนไลน์ครั้งที่ 2 และขออนุญาต 5 ดื่มออนไลน์ครั้งที่ 3 จ้า ไปต่อเลยกับ F03 จ้า
F03 จ้ะ
03 เปิดออนไลน์มาที่ 4 ดื่มค่ะ
4 ดื่มจ้ะ
4 ดื่มออนไลน์ครั้งที่ 1 4 ดื่มออนไลน์ครั้งที่ 2 มีเพิ่มไหมครับพี่อุ้ย
ไม่มี
ถ้าไม่มีขออนุญาต4 ดื่ม
6 ดื่มจ้ะ6 ดื่มครั้งที่ 1 6 ดื่มครั้งที่ 2 เพิ่มเติมไหมจ้า6 ดื่มแล้ว10 ดื่มจ้า
เลิศ
10 ดื่มพี่ทามครั้งที่ 1 10 ดื่มพี่ทามครั้งที่ 2 และ 10 ดื่มครั้งที่ 3 พี่ทามจ้า
ไปต่อกับ F61 จ้า
มาลูกน้อง
61 เปิดออนไลน์มาที่ 4 ดื่ม
จ้า
4 ดื่มออนไลน์ครั้งที่ 1 4 ดื่มออนไลน์ครั้งที่ 2 และขออนุญาต4ดื่มออนไลน์ครั้งที่ 3 จ้าโอเคไปต่อกับ F79 ค่ะ
F79 จ้ะ
79 คุณต้นไม้เปิดออนไลน์มาที่ 3 ดื่ม3 ดื่มออนไลน์ครั้งที่ 1 3 ดื่มออนไลน์ครั้งที่ 2 มีเพิ่มไหมคะกับหนุ่มหล่อสูงยาวคนนี้และขออนุญาต3ดื่มครั้งที่ 3 จ้า มาเลย
แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า
ขอบคุณสำหรับการส่งของขวัญให้กับการไลฟ์สดต่อเราด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าอ่ะหนุ่มหล่อสลับแถวหน่อยเร็วคนหล่อแล้ว โยกย้ายโยกย้ายจ้าเคจ้าและขออนุญาตไปต่อเลย
27 เลยจ้ะ272ฝนเปิดมาที่ 2 ดื่มจ้ะ2 ดื่มครั้งที่ 1 2 ดื่มครั้งที่ 2ออนไลน์เพิ่มเติมไหมจ้า
เพิ่มให้น้องได้เลยจ้ะพี่จ๋า
และถ้าไม่เพิ่มแล้ว2ดื่มครั้งที่ 3จ้า
ไปต่อกับ F02 จ้า02นะจ๊ะเปิดออนไลน์มาที่ 3 ดื่มค่ะ3 ดื่มครั้งที่ 1 3 ดื่มครั้งที่ 2มีเพิ่มเติมไหมจ๊ะและขออนุญาต3ดื่มครั้งที่ 3 จ้า
ไปเราอีกหนึ่งเบอร์ F19 จ้ะ19 19 เปิดมาที่ 4 ดื่มจ้ะ4 ดื่มครั้งที่ 1 4 ดื่มครั้งที่ 2เพิ่มเติมไม่ใช่ออนไลน์ตอนนี้ 4 ดื่มแล้ว
ใช่แล้วจ้ะพี่
และ 5 ดื่มและ 10 ดื่มออนไลน์จ้ะ10 ดื่มครั้งที่ 1
เลย
10 ดื่มครั้งที่ 2พี่ทาทาว่าไงจ๊ะ10
เย้
ดื่มแล้วยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะ
ยังไง
ยังไงจ๊ะและถ้าไม่เพิ่มแล้ว10 ดื่มครั้งที่ 3 จ้า
ไปต่อเลยกับ F46 คุณบิ๊กซีจ้า46 เปิดออนไลน์มาที่ 5 ดื่มจ้า5 ดื่มออนไลน์ครั้งที่ 1 5 ดื่มออนไลน์ครั้งที่ 2ออนไลน์มีเพิ่มไหมครับพี่อุ้ยมีไหมจ๊ะมีไหมเอ่ยและขออนุญาต5ดื่มครั้งที่ 3 จ้าโอเค
เบอร์ F23 ฟิลิปมาเร็ว
ฟิลิปลุกมา
พีวีเปิดมาที่ เท่าไหร่ล่ะ
4 ดื่มค่ะ
4 ดื่มจ้า
สี่ดื่มจ้ะ
4ดื่มครั้งที่1
สี่
4ดื่มครั้งที่2
โอเคค่ะ
เพิ่มเติมไหมจ๊ะพี่จ๋าหล่อขนาดนี้
สี่ดื่มแล้วจ้ะพี่เพิ่มไหมจ๊ะ
ใช่แล้วจ้ะถ้าไม่มาเพิ่มเติมแล้ว
และถ้าไปแล้วสี่ดื่มครั้งที่3จ้า มาเลยจ้ะพี่จ๋ากับ7หนุ่มหล่อนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ 7หนุ่มหล่อสุดท้ายในค่ำวันนี้นะครับบอกเลยว่า secret สุดๆค่ะใครจะได้รับไปคะยังไงดีโอ้ยหาวกว้างมากเลยค่ะมา
และ
ใช่
ฟาง
ไปต่อหนึ่งเบอร์
แล้ว
F10 เซิร์นจ้ะ
มาเลยจ้ะพี่จ๋าน้องทิว
F1 เซิร์น
น้องฟิล์ม
10 เปิดมาที่10ดื่มจ้ะ
เลิศ
10ดื่มครั้งที่ 1 10ดื่มครั้งที่
ค่ะ จ้า
2พี่ส้มว่าไงจะเพิ่มไหมจ๊ะ และถ้าไม่เพิ่มแล้ว10ดื่มครั้งที่3จ้ะ
ไปต่อกับ F78 ค่ะ
มาค่ะคุณสิงเก่ง
78 78คุณสิงห์เก่งเปิดออนไลน์มาที่4ดื่มค่ะ 4ดื่มออนไลน์ครั้ง
4 ดื่มจ้ะ
5 ดื่มพี่เกตจ้ะ
ที่ 1
ค่ะ
5ดื่มพี่เกตครั้งที่ 1 5ดื่มพี่เกตครั้งที่
เอาเลยจ้า
ค่ะ
2ขณะนี้ออนไลน์อยู่ที่5ดื่มแล้วจ้ะพี่จ๋า
อะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เพิ่มไหมจ๊ะเพิ่มไหมจ๊ะ ถ้าหากไม่มาแล้วหล่อขนาดนี้ดาวต่อขนาดนี้ขออนุญาต5ดื่มครั้งที่3 จ้า
ไปต่อกับ F78 ค่ะ
เออ ไปมาเลย
F
โอ้ขอโทษ
67จ้ะ 67
6 7
ลงแล้วจ้ะ 6 7น้องเวฟลูกออนไลน์เปิดมาที่2ดื่มจ้ะ2ดื่มครั้งที่1 2ดื่มครั้งที่2เพิ่มเติมไหมจ๊ะพี่อุ้ยจ๋าแล้วขออนุญาต2ดื่มครั้งที่3จ้า
ขอบคุณจ้า4หนุ่มสุดท้ายค่ะดื่มละ250สตาร์ทที่2ดื่มในค่ำคืนนี้นะคะ
เออ เออ
รักคนไหนชอบคนไหนสามารถพิมพ์ F/ จำนวนดื่มมาได้เลยพี่คนไหนที่ไม่สะดวกพิมพ์เป็นตัวเลขนะจ๊ะสามารถพิมพ์มาเป็นตัวหนังสือได้เช่นกันจ้า
ใช่จ้ะพี่จ๋า
ไปต่ออีกหนึ่งเบอร์ F47 จ้ะ F47
47มาเลยแล้ว
47 เปิดมาที่2ดื่มจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
2ดื่มชนกันแล้วนะจ๊ะ2ดื่มครั้งที่ 1 2ดื่มครั้งที่
ค่ะ
ค่ะ
2 เพิ่มเติมไหมจ๊ะออนไลน์
จ้า
ออนไลน์เพิ่มเติมไหมจ๊ะ และ10
และ
5ดื่มจ้ะ
เออ
5ดื่มครั้งที่1
ค่ะ
5ดื่มครั้งที่
จ้า
2และถ้าไม่มีแล้ว5ดื่มครั้งที่3
ขออนุญาตต่อกับ F01 ค่ะ 01 เปิด3ดื่มที่โต๊ะ V2 ครั้งที่1 3ดื่มโต๊ะ V2 ครั้งที่2และ3ดื่มที่โต๊ะ V2 ครั้งที่3เชิญเลย2หนุ่มสุดท้ายค่ะในค่ำคืนนี้นะจ๊ะ2ดื่มเช่นเคยค่ะดื่มละ250 บาทเท่านั้นออนไลน์ว่ายังไงเพิ่มเติมดีคะตอนนี้เหมา2หนุ่มอยู่ที่4ดื่มเท่านั้นนะจ๊ะมาม่าฟังรับไหมเอ่ย
โอ้ยังไงดีจ้าพี่จ๋า
ไปต่ออีก2เบอร์จ้ะพี่จ๋ามาเลยจ้ะพี่มาเลยจ้ะ
มาจ้า
ไปต่อ F49 จ้ะ49 49เปิดมาที่2ดื่มมาลายจ้ะ2ดื่มครั้งที่ 1 2ดื่มครั้งที่2 เพิ่มเติมไหมพี่เพิ่มเติมไหมจ๊ะ
จ้า จ้า
และ3ดื่มออนไลน์ค่ะ3ดื่มชนกันแล้วค่ะ3ดื่มครั้งที่1 3ดื่มครั้งที่2เพิ่มเติมไหมจ๊ะพี่และถ้าไม่มีแล้ว3ดื่มพี่ซูจินจ้ะไปต่อ
จ้า
F13 จ้ะพี่ฟ้าเปิดมาที่2ดื่มจ้ะ
ค่ะ
2ดื่มครั้งที่ 1 2ดื่มครั้งที่2และ2ดื่มครั้งที่3จ้ะและพี่แอปเปิล88มอบให้บ่าวจุนอีก10ดื
ค่ะ
เลิ่
ม
ศเลิศที่สุดค่ะและในค่ำคืน